สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแอป AirPay Wallet กันนะครับผม เพราะช่วงนี้นะครับก็จะมีการ จ่ายสินค้า ผ่านแอปตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบ ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับใน Shopee นะครับตัวนี้นะครับ เขาจะมีการรับเงินคืนสูงสุดถึง 30% ต่อครั้งเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบ ช้อปปิ้งเนาะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการ ดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการสมัครกันนะครับผมไปดูกันเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้ามาที่ตัว Play Store นี่ก่อนนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ ค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับผม AirPay ขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็กด ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นรูปตัว P สีฟ้าๆนี่นะครับ กดติดตั้งเลย ก็รอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับผม 23 เมกนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 2 วิ 3 วิประมาณนี้นะครับผม แล้วก็รอแอป reload นะครับ พอโดดมาเสร็จแล้วเราก็กดเปิดเลยครับผม เปิดเข้าไปขั้นตอนตรงนี้นะครับ ก็จะใส่เป็น เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับผมเพื่อที่จะรอรับรหัสเข้ามาทาง OTP นะครับ ใส่เบอร์เราเข้าไปเลยครับผม ขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าไทยนะครับ ประเทศไทยก็จะเป็นบวก66นะครับผม ไม่ต้องใส่ศูนย์นะครับ ใส่ตัวเลขไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ กดถัดไป ผิด สักครู่หนึ่งนะครับ ไม่ต้องใส่เลขศูนย์นะครับผม กดถัดไป แล้วก็รอรหัสนะครับผมมาได้รหัสเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราดาวน์โหลดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันดับแรกเลยเราจะต้องยืนยัน ตัวแอปก่อนนะครับผมก็จะเข้าไป นี่เลย แล้วก็ กด การตั้งค่าชื่อนะครับ การยืนยันตัวตนนะครับผม เราก็สามารถใส่รูป ได้นะครับผมตั้งค่าชื่อเล่น ตั้งไปเลยได้เลยนะครับผมแล้วก็ AirPay ID ตั้งค่าได้เลยอีเมลยังไม่ได้เชื่อมต่อเราก็ใส่อีเมลนะครับผม ยืนยันตัวตนเรามาดูขั้นตอนตรงนี้กันนะครับ การยืนยันตัวตนนี่ ก็จำเป็นนะครับที่จะต้องใส่เลขบัตรประชาชนนะครับผม ใส่เข้าไป แล้วก็เลขหลังบัตรนะครับผมหลังบัตรประชาชนนะครับที่มีตัวอักษรแล้วก็มีตัวเลขนะครับ วันเกิดใส่เข้าไป ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมชื่อภาษาไทย นามสกุลชื่อภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับแล้วก็รอยืนยันนะครับตัวตนก็จะเป็นขั้นตอน ประมาณนี้นะครับผม พอเราใส่ ข้อมูลเลข ไปเรียบร้อยนะครับชื่อภาษาไทยชื่อภาษาอังกฤษเราก็จะเข้ามาสู่ในหน้านี้กันนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นการใส่ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านที่อยู่ปัจจุบันแล้วก็อาชีพนะครับแล้วก็ชื่อบริษัทนะครับผม พอเราใส่ที่อยู่ของเราเสร็จแล้วนะครับมาในส่วนของขั้นตอนนี้เราจะต้องข้อ1นะครับเราจะต้องถ่ายรูปเซลฟี่กับบัตรประชาชนนะครับต้องให้เห็นหน้าเราแล้วก็บัตรประชาชนนะครับให้เห็นตัวอักษรตัวเลขให้ครบทั้งบัตรประชาชนนะครับเบอร์จางๆใช้ไม่ได้นะครับผมแล้วในส่วนของด้านล่างก็จะให้ถ่ายเป็นบัตรประชาชนนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยนะครับผม พอเราใส่บัตรประชาชนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะมาอยู่ในหน้านี้กันนะครับผมเป็นการตั้งรหัสผ่านเพื่อรักษาความปลอดภัยในการทำรายการนะครับ เราก็ใส่รหัสไปเลยนะครับผม พอเราใส่รหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาอยู่ในหน้านี้กันนะครับกดเสร็จสิ้น พอเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับผม ระบบกำลังตรวจสอบการยืนยันตัวตนของคุณนะครับระบบอาจจะมีการแจ้งเตือนเมื่อตรวจสอบเสร็จสมบูรณ์นะครับผม ก็จะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบและระหว่างการดำเนินการนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนตรงนี้เดี๋ยวเรารอ ระบบยืนยัน เมื่อเสร็จสมบูรณ์นะครับผม เราก็ได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับอนุมัติเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถไปช็อปได้เลยนะครับตอนนี้